ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
ช่วงด้นสยามสี่ทิศ
คุณผู้ชมครับกลับมาในด้นสยามช่วงนี้นะฮะเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับซึ่งคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีแน่นอนนะฮะวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงในเรื่องของเนี่ยฮะช่วงปลายปีแบบนี้กำลังจะเปลี่ยนเข้าสู่ปีใหม่วอกไปสู่ปีรากานะครับปีนักษัตรใดบ้างที่จะได้รับผลกระทบนะฮะไอ้ที่เขาเรียกกันว่าชงชงชงเป็นอย่างไร จะต้องแก้แบบไหนนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาถามอาจารย์ท่านนี้กันแบบหมดเปลือกเลยนะฮะวันนี้เราอยู่กับอาจารย์เจนทูปพยากรณ์นะครับสวัสดีอาจารย์เจนด้วยนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่แหละฮะเอาอาจารย์ฮะว่ามาเลยว่าปี
ค่ะ
60
อ่า
ปีไหนที่ว่าชงบ้างครับ
อืม
อันนี้ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าปีที่ชงในปีนี้คือปี 59 ก่อน ที่
ครับ
ค่ะ
จะหลุดพ้นแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าพอ 30 ธันวาปุ๊บหลุดเลย
31ได้แหละ
อา
ต้องรอนะคะต้องรอนะคะวันที่
<laughs> ค่ะ
28 มกราคมก่อน
อื
ทำไมฮะทำไม
ก็คือต้องรอวันตรุษจีนก่อน
ม อ๋อ
อ๋อเขานับตามปี
ถูก
เออๆๆๆค่ะ
จีนปฏิทินจีน
ใช่ คือจริงๆเนี่ยจะหลุดอะวันที่
อืม
27 ก็คือว่าเราไหว้อะไรก็หลุดเรียบร้อยแล้ว แ
ครับ
ค่ะ
ต่ว่าก็คือ 28 คือวันเที่ยวไง ก็คือเหมือนเป็นวันเริ่มต้นไง
อ๋
อื
ก็คือจะ
ม
อ
หลุดเนี่ยคือ 28 มกราคม
ค่ะ
อืม
ดังนั้นผู้ที่เกิดนะคะที่ชงปีนี้ที่หนักๆเนี่ยมีปีขาน
ครับปี
ค่ะ
ปีวอก
เสือ ปีลิง
อา อา
ปีมะเสง
ปี
ค่ะ
มาเสง
ปีมะเสง
นี่อะไร มาเสงนี่งูเล็กงูเล็ก
งูเล็ก
งูเล็กอา
ถูก แล้วก็ปีกุล
ค่ะ
ปีหมู
คือ 4 ปีเนี่ย
ฮะ
บอกได้เลยบางท่านบอกว่าอาจารย์ต้นปีเนี่ยโดนหนักมากๆบางคนก็บอกอาจารย์ต้นปีไม่โดนแต่
อืม
ครับ
มาโดนเอาตุลาพฤศจิกาธันวา
มาโดนปลายปี
ก็คือว่าบอกก่อนว่าปีชงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณเนี่ยจะชงทั้งปีบางคนมาเป็นช่วงๆ
ครับ
ค่ะ
บางคนเนี่ยมาใหญ่ตูมเดียวเลยต้นปีบางคนอาจจะปลายปีหรือบาง
ค่ะ
อืม
คนมาเรื่อยๆนะ
อืม ค่ะ
นะคะดังนั้นใครที่เกิด4ปีดังข้างต้นนะคะบอกได้เลยว่าในช่วงท้ายของปีชงเนี่ยอยากให้ทำบุญทำกุศลเยอะ
ค่ะ
ก่อนจะเปลี่ยนก่อนดวงจะ
ๆนะคะ
อืม
ก่อนจะเปลี่ยนนะคะเพื่อจะได้เป็นการเริ่มต้นที่ดี
เปลี่ยน ฮะ
ค่ะ
อืม
และเราก็จะมาพูดถึงปีหน้า
ครับผม
อา
ปี 2560 นะคะเขาบอกว่าเป็นปีระกา
ปี
ค่ะ
ปีระกาเนี่ยพอพูดถึงไก่
ไก่
อืม
อืม
เราก็จะนึกถึงว่าเอ๊ะไก่เนี่ยนะคะอาจจะหมายถึงไก่ที่คุ้ยเขี่ยหากิน
ครับ
อา
แต่ตามตำราจีนเนี่ยถ้าพูดถึงไก่
อืม
นะคะเขาไม่ได้หมายถึงไก่อย่างเดียวนะคะคนที่เกิดปีระกาเนี่ย
ไม่ได้ไก่กุ๊กกุ๊ก ครับ
นะคะจะมีพลังนะคะจากสัตว์ปีกอื่นๆด้วยนะคะอย่างเช่นนกยูง
อืม
อ
อ๋อ
คือคนืเกิดปีไก่อย่าคิดว่าเอ้ยเราเนี่ยเกิดปีไก่เราคือไก่ไม่ใช่
ม
ค่ะ
ฮะ
เราคือนกยูงก็ได้เราคือพญาครุฑก็ได้
อ๋อ
โอการูด้านะฮะ
ใช่คือคนจีนเนี่ยเขาจะถือว่าไก่เนี่ยคือเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสัตว์ที่มีปีกที่มีเกียรติ
ค่ะ
นะดังนั้น
อ่า
อา
ใครเกิดปีไก่อย่าเพิ่งไปท้อแท้อุ้ยเราไปคุ้ยเขี่ยบางคนบอก
อา
เออ
ไม่อยากให้ลูกเกิดปีไก่เดี๋ยวไปแบบ
จิกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ไปจิก จริงๆเรา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย
<laughs> เออจริงๆไม่เกี่ยว
ถูกนะคะ
เออ
ซึ่งปีระกาที่จะเริ่มชงในปีหน้าเริ่มตั้งแต่วันที่ 28 มกราคมมีอยู่ 4 ปีด้วยกัน
ครับ
ค่ะ
แต่มีอีก 1 ปีเป็นปีที่ถูกให้ร้าย
ยังไงอะคะอาจารย์
เดี๋ยวเรามาเริ่มแบบว่าอันนี้กันก่อน
ค่ะ
4 ปีที่ชงแน่ๆก่อนนะคะน้องแบงนะคะปีแรกคือปีเถาะ
ครับ ฮะปีกระต่าย
อา
ปีกระต่ายถูก
ครับผม
อืม
ดังนั้นปีกระต่ายเนี่ยในปี 2560 ต้องระวังให้มากๆในเรื่องของการเงิน
โอ
โอ้โฮเรื่องให้ญ่เรื่องใหญ่
การเงินนะคะ
อืม
เออ
หนี้สิน
อา
ดังนั้นผู้ที่เกิดปีกระต่ายเนี่ยหรือปีเถาะเนี่ยอย่าเพิ่งไปสร้างหนี้สินใหญ่ในปี
อืม
2560 จะ
อื
อืม
ลงทุนอะไรต้องระวัง
ม
ครับ
ค่ะ
รวมถึงจะต้องระวังในเรื่องของปัญหาเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่
อ๋
อ
บาง
อื
ม
คนเนี่ยบอกว่าจะไปขอแบ่งสมบัติจากพ่อจาก
อืม
อ๋อ
แม่อาจจะถูกเข้าใจผิดได้บางคนเนี่ยจะไปขอเนี่ยเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ย
อา อืม ค่ะ
แล้วตัวเองเกิดปีเถาะในปีหน้าเนี่ยที่เราชง 100% เนี่ยต้องระวังนะคะ
อืมๆ
อืม
โอ้โฮ
และนะคะผู้ที่เกิดปีเถาะนั้นนะคะต้องระวังหนี้สินเรื้อรังเป็นหนี้สินที่เราไม่ได้ก่อ
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ผู้ที่เกิดปีเถาะอย่าเพิ่งแบบว่าโอ๊ยเสียใจอาจารย์มันไม่มีวิธีทางแก้เลย
เออจะทำยังไง
อื
เหรอ
ดีอาจารย์เออ
มๆๆ
จริงๆนะคะวิธีทางแก้เนี่ยถ้าเป็นทางจีนเราก็จะไปฝากดวงชงที่วัดจีนถูกไหม
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าทางไทยเนี่ยของอาจารย์นะคะที่ นำเคล็ดลับมาฝากเนี่ยเพียงแค่คุณนะคะร่วมสร้างบุญเนี่ยนะคะสร้างพระหรือเราเนี่ยจะไปถวายพระปางชนะมารก็ได้ขนาด
อืม ค่ะ
อืม
9 นิ้วขึ้นไปไม่ได้หมายความว่าเราจะต้อง
อืม
ร่วมสร้างเนี่ยเต็ม 100% เรา
ค่ะ
ครับ
อาจจะไปร่วมไป5 บาท 10 บาทก็ได้
อ
อืม
แต่ว่าให้ไปร่วมสร้างพระ
า ค่ะ
ในช่วงเนี่ยก่อนสงกรานต์ดีที่สุดปีหน้า
ครับ
อื
นะคะ
มๆๆ
และที่สำคัญเนี่ยทำส่วนตัวก็คือผู้ที่เกิดปีเถาะนั้นต้องใส่ซองทำบุญ108 บาทเขียนจ่าหน้าซองชื่อนามสกุลของคุณวันเดือนปีเกิด
ครับ อืม
ค่ะ
ถ้าคุณเคยเปลี่ยนชื่อต้องใส่ชื่อเก่าด้วย
ครับ
ก็คือสมมุติว่าเราเคยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเราแต่งงานใส่มันให้หมดเลยหน้าซอง
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าวันเดือนปีเกิดของเราในบัตรประชาชนอย่างจริงอย่างใส่มันไปทั้ง2วันเลย
ค่ะ
แล้วก็ใส่เงินเข้าไป108 บาทไปหยอดตามกล่องก็ได้ไปใส่ร่วมสังฆทานก็ได้
ครับ
อืม
สิ่งเหล่านี้จะทำให้ผู้ที่เกิดปีเถาะนั้นมีในเรื่องของฐานะทางการเงินที่ดีขึ้นในปีหน้า
อ
อืม
ลองทำให้เรียบร้อยภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์
ืม
ครับ
ค่ะ
นะนะคะต่อมานะคะผู้ที่เกิดปีต่อมานั่นก็คือชงตัวเองคือปีระกา
ปีไก่
อ
อา
ปีไก่ชงตัวเองเนี่ยแน่นอน
า
สุขภาพมาแน่ๆ
อื
โอ้โ
คือ
ม
ฮ
อย่างบางคนเนี่ยไม่เคยเป็นอะไร
ค่ะ
แต่ ในช่วงปีหน้าเนี่ยเมื่อชงตัวเองอาจจะเป็นคนไอเรื้อรังตลอด1เดือน
อยู่ดีก็ไอ
อ
ไออยู่ดีๆก็
ืม
เออ
ไอแบบกินยาไม่มีสาเหตุหรือบางคนอยู่ดีๆก็เสียดท้อง
อืมๆ
เออ
ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว
คือมันมีอะไรไม่ดีเข้ามาแหละใน
ค่ะ อ
ถูกนะคะก็
ร่างกาย
าๆ
คือว่ามันเป็นเหมือนกับว่าพอปีตัวเองปุ๊บเนี่ยมันปะทะกับตัวเอง
ครับ
ค่ะ
มันเลยทำให้เหมือนกับเป็นการสร้างภูมิคุ้มกัน
อื
อืม
ดังนั้นลงแน่นอนในตัวคุณก็คือในเรื่องของสุขภาพโรคเรื้อรัง
ม ครับ
ค่ะ
ระวังอุบัติเหตุ
อืม
อืม
และบอกได้เลยไม่ใช่อุบัติเหตุจากรถยนต์
ครับ
แต่เป็นอุบัติเหตุจากตัวเราไปปะทะอย่างอื่นเช่นมอเตอร์ไซค์มันจอด
อ้าว
จอดอยู่อ๋อ
อยู่ดีๆ เราเดินไปชนมันซะ
อ๋อท่อไอเสียอะไรอย่างงี้อา
เดินไปโดนท่อไอเสียเสียเป็นแผลอะไรอย่างงี้
โต๊ะตั้งอยู่ดีๆเอานิ้วเข้าไป
เออ เดินชนขอบอา
อ๋อ
อันนี้ก็คือจะโดนตัวเราดังนั้นผู้ที่เกิดปีระกาต้องรู้ปีหน้าจะโดนอุบัติเหตุโดนตัวเรา
ครับ
และมีโอกาสผ่าตัดในกรณีที่ถ้าสมมุติเราเหมือนกับว่าชะลอการผ่าตัดมา
อุ๊ย ครับ
อืม
อย่างบางคนบอกว่าอุ๊ยฉันอยากจะต้องผ่าตัดอะไรบางอย่างสมมติจะผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดีหรือผ่าอะไรเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ในปีหน้าได้ผ่าหรือบางคนผ่าฟันคุดผ่าไปเลยปีหน้าแล้วดี
อ
อืม
นะคะดั
ื
ถือว่า
งนั้น
ม
ฟาดเคราะห์ไปใช่ไหมครับ
ถือว่าฟาดเคราะห์ถูกต้องนะคะดังนั้นผู้ที่เกิดปีระกาวิธีทางแก้นอกจากที่เราไปแก้ชงจากจีน
อื มค่ะ
ครับ
นะคะอาจจะแก้โดยการบริจาคโลหิตก็ได้
อืม
ค่ะ
บริจาคโลหิตคือเอาเลือดเราออก
เสียเลือด
อื
นะคะ
เสีย
ถูกนะคะ
อา
มๆๆๆๆๆ
หรือนะคะให้ใส่ซองเนี่ยทำบุญ
ครับ
ค่ะ
ซองละ59บาทไม่ต้องเขียนชื่อเขียนนามสกุลแบบคนปีเถาะนะ
ครับ
เอาเงินใส่ซองเลย59บาทและทำทั้งหมด3ครั้ง3ซอง
เออ
ครับ
นะคะให้เสร็จในเดือนกุมภาพันธ์ต้องแยกซองด้วย
ค่ะ
คือที่นี้เราใส่ซองไป59บา
อืม
อา
ทบริจาคให้โรงพยาบาลสงฆ์อีก
ค่ะ
อืม
59บาทให้คนพิการนะ
อา
อืม
3ครั้ง
ครับ
อา
ในเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็จะหลุดพ้น
อื
นะ
ถ้าบริจาคมากกว่านั้นได้ไหมอาจารย์
ม
จริงๆอ่ะมากกว่านั้นได้แต่ยืนพื้นต้องเท่านี้
ต้อง 59 บาท
อ๋อ
ถูก 3ครั้งคืออันนี้
อา
3 ครั้ง
เป็นเคล็ดนะคะ
ครับ
อืมๆ
ต่อมาค่ะปีต่อมานั่นก็คือปีมะเมีย
ค่ะ
อาผมเลยอา
นะผู้ที่เกิด
ผมเลย
ไม่พูดได้ไหม
พูดเลยครับ
ผู้ที่เกิดปีมะเมียระวังมันไม่โดนตัวเราแต่มันจะเป็นโดนในเรื่องของความรัก
<laughs>
อ้
โอ้
เป็นได้ 2อย่างที่เขา
าว
ค่ะ
ว่าชงดีกับชงไม่ดีถูกไหม
ค่ะ
ครับ
ปีมะเมียเนี่ยถ้าชงดีก็จะเสน่ห์เหลือล้น
อ
อื้อ
คือ
ืม
ฮือขออันนี้ได้ไหม
ประมาณแบบ คือเสน่ห์เหลือ
อา
<laughs>
ล้นรถไฟนี่คือวิ่งเข้ามา
ครับ มาเลย
เออชนกัน 3-4 คันเลยทีเดียว
เดี๋ยวสร้างชานชาลาเพิ่ม
ใช่แต่ถ้า
เออ
ครับ
ชงไม่ดีเนี่ยมันจะกลายเป็นไปเป็นมือที่3ไม่รู้ตัว
อ
อ้าวเสียงั้นื
ม
หรือบางทีเนี่ยจะมีความรู้สึกไม่พอใจในตัวเองถ้าเป็นคุณผู้หญิงอาจจะมีความรู้สึกทำจมูกแล้วทำจมูกอีก
เออ ครับ
อ๋
อ๋อแก้แล้วแก้
เพราะคือทำแล้วไม่สวยถูก
อ
อีก
คือเหมือนกับว่าความสวยงามพลังออร่าไม่มา
เออๆ
ครับ
อา
หรือถ้าเป็นน้องเบนเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะตัดผมแล้วไม่ถูกใจตัดแล้วตัดอีกอะไร
เออ
อืม
อย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับความพึงพอใจความสุขของเรา
ช่างติ๊กตัดอะไรก็ไม่รู้ตัดแล้วไม่พอใจเลยวันนี้
อื ม <laughs>
ถูก
เออ
เออ
ต้อง
อะไรประมาณนั้น
ประมาณอย่างนั้น
อืม
นะหรือว่าบางครั้งเนี่ยน้องเบนเล่นเวทด้วยไหม
อาครับ
อาจจะแบบอยากให้กล้ามขึ้นมัดนี้มันไปขึ้นอีกมัดหนึ่ง
เฮ้ยมันเออมันไม่ถูกใจ
โอ้โฮพิการแล้วอย่างงั้นผมว่า
อะไรอย่างงี้เออ
<chuckles> เออพิการแล้ว
ประมาณนั้นแต่ผู้ที่เกิดปีมะเมีย
ครับ
<laughs> มีทางแก้
อ่ะแก้ไง
นะคะ
ยังไงคะ ยังไงคะ
อาจารย์ผมรอฟัง
แก้นะคะโดยการ
ผมขอชงดี
ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ
ฮะ โอ้โห
อื
แต่เวลา
ถนัดเรื่องไถ่
ม
ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือเนี่ย
โค ครับ
เราเนี่ยปกติเราไม่จำเป็นต้องไถ่เป็นตัวให้
ฮะ
ค่ะ
ไถ่ลงท้ายด้วย55จะ55 บาท155
55
155
บาท55
255
255อา
ก็ได้ถูกต้องในเดือนมีนาคมทำ
ค่ะ
ครับ
ครั้งเดียว
เดือนมีนาคมครั้งเดียว
คอม
อืม
ไถ่ชีวิตโคกระบือ55บาท1 ครั้งใส่ซองไป
อืม
ตัวเดียวพอ
อืม
ตัวเดียวพอ
อืม
นะคะ และก็นะคะใส่ซองทำบุญ29บาท1ครั้งในเดือนเมษายน
อืม
อืม
ใส่ซองทำบุญ29 บาท1ครั้งในเดือนเมษายนต้องเขียนชื่อไหมฮะ
ถูก ไม่ต้องคือคนที่จะเขียนชื่อคือปีเถาะปีเดียว
ไม่จำเป็นเลย
อ๋
ปีเดียวนะปีเถาะที่ชง
ถู
อ
100%
ค่ะ
กต้องใช่
ครับ
อืม ๆ
นะคะปีต่อมานะคะนั่นก็คือปีชวด
นี่มะเมียหมดแล้วเหรอฮะ
มะเมียหมดแล้วค่ะ
โอเคฮะ
อืม
นะคะต่อมาคือปีชวดปีชวดเนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเขาเรียกว่า ทำอะไรไม่สุดคือเหมือนกับว่าชีวิตเนี่ยจะแบบเรียนหนังสืออะแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราน่าจะได้มากกว่านี้แต่มันก็ไม่สุด
คืออยากได้ 4.00 อะไรอย่างงี้
ตั้งใจมากแล้วก็ยัง
แล้วเรามาพลาดข้อง่ายๆตกม้าตาย
อา อ๋
อ๋อ
หรือบางคนเนี่ยผู้ใหญ่รับปากแล้วฉันจะได้เลื่อนขั้นแน่นอน
อ อา
อืม
คือเขาเตรียมโต๊ะทำงานอะไรให้เรียบร้อยแล้วสุดท้าย
อา
ครับ
เขาไม่เซ็นให้
อ๋อ
อ้าว
หรือบางครั้งเนี่ยเห็นเงินอยู่แล้วลูกหนี้จะเอาเงินมาคืนอยู่แล้ว
จะเอาเงินมาให้อา
ครับ
ปรากฏลูกหนี้ดัน เสียเงินไปทำ
เปลี่ยนใจ เอออ
อย่างอื่นถู
ลอยเลย
ื
กปีชวดจะโดนเรื่องเล็กๆน้อยๆถามว่าหนักไหมไม่หนักแต่
ม
อืม
มันทำให้รำคาญใจนะ
อันนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วหรือว่าเพราะชงฮะ
อืมๆ
เพราะชงค่ะ
เพราะชงใช่ไหมอ๋อ
เพราะชงก็คือว่าจะทำให้เป็นแบบนั้นดังนั้นผู้ที่เกิดปีชวดง่ายๆเลยถวายสังฆทาน
ครับ อืม
อืม
นะ ถวายสังฆทานเนี่ย3วัด
ครับ
3วัดก็เท่ากับว่าต้องไปทำ3วัด
ค่ะ
อืม
ให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะก็คือ
ฮะ
อืม
สังฆทานเล็กสังฆทานน้อยก็ได้ถ้าบางคนไม่มีปัจจัยเนี่ยเขาจะมีสังฆทานเวียนแล้วก็สังฆทานเวียนแล้วก็หยอดไปแล้ว
ค่ะ อืม
ครับ
อืม
ก็ทำนะคะคือเอาที่คุณเนี่ยสะดวกรวมถึง
ค่ะ ค่ะ
ให้ไปหยอดกล่องทำบุญให้ศพไร้ญาติ
อ
อืม
นะคะ
า
50 บาทใบหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ครั้งเดียวพอ
อ
อืม
และคืราวนี้เวลาที่เราทำอะไรปุ๊บมันก็จะสุดมากขึ้น
ม ค่ะ
อา
นะคะอันนี้ก็คือปีชวด
อืม
ต่อมาอีกปีหนึ่งที่บอกเลยว่าไม่อยากให้ชงไม่เรียกว่าชงเรียกว่าเป็นปีที่ถูกให้ร้ายดีกว่า
เออ อาจารย์อธิบายคำว่าถูกให้ร้ายนี่คืออะไรอาจารย์
เออ ยังไงคะ?
ถูกให้ร้ายต้องบอกก่อนเฉลยปีก่อนก็ได้นั่นก็คือผู้ที่เกิดปีจอถูกให้ร้ายยกตัวอย่างเช่นน้องแบงเกิดปีระกา
อืม ค่ะ อืม
พี่เกิดปีจออาจารย์เจเกิดปีจอสมมุติ
ค่ะค่ะ
อืม
ปีละกาชงถูกไหม
ค่ะ
ครับ
ปีละกาชงเนี่ยในเรื่องของการเงินหรืออะไรก็ตาม
ค่ะ
อืม
แต่เราเนี่ยผู้ที่เกิดปีจอดันไปทำธุรกิจกับปีละกาคือ
อ๋อ
อืม
ปีละกาแย่เราแย่ด้วย
อา อ
ครับ
ก็คือเหมือนกับว่าถูกให้ร้าย
า ๆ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 
อ๋
ค่ะ
หรือบางทีเนี่ย
อๆๆ
ผู้ที่เกิดปีเถาะเป็นเพื่อนกับผู้ที่เกิดปีเถาะผู้ที่เกิดปีเถาะไปต่อยคนไปมีเรื่องคดีความ
อืม
โดนร่างแหไปด้วย
แล้วปีจอดันไปอยู่ในเหตุการณ์
อืม อ
โอ้โ
เขาเรียกว่า
๋อ
ฮ
เป็นปีที่ให้ร้ายคือเราไม่ได้ชงเอง
ค่ะ
อา
แต่เราดันไปอยู่ในเหตุการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เขาเรียก
อา
อืม
ว่าคนที่เกิดปีจอในปีหน้า ถ้าคุณทำบุญสัมพันธ์กับผู้ที่เกิดปีเถาะปีระกาปีมะเมียหรือปีชวดคุณมีโอกาสถูกให้ร้าย
อ
โอ้โฮพูดง่ายๆเหมือนื
ใช่
ม
ดึงดูดคนที่เขาชงเนี่ยมาหาเราเต็มๆเลยสำหรับคุณจอ
ใช่ ใช่ซึ่งคุณจอเนี่ยอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้
อืม
อา
คือเราก็แบบเอ้ยแหมเราก็เลือกมันไม่ได้
อืม อืม
แต่พูดแบบนี้เนี่ยใครเกิดปีจอนะคะไม่ใช่แบบว่าอ่ะพรุ่งนี้ไปละเพื่อนฉัน
เออๆๆ อืมๆ
<laughs> ใครเกิดปีเออ
เกิดปีหน้า เกิดปีเหล่านี้ฉันไม่ยุ่งไม่ใช่
เฮ้ย
เออเออ
นะ
อย่าเพิ่งโทรหากูนะปีหน้าเราเลิกคบกันไป1ปี
เออ
ไม่ได้นะ
ไม่ใช่นะไม่เกี่ยวเนาะ
เออ
แต่คือ
เออ
เออ
ว่าเหมือนกับว่าเราแค่รู้ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไปอยู่ในเหตุการณ์
ๆครับ
อืม
ซึ่งบางทีเนี่ยให้ร้ายเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกให้ร้ายติดกันก็ได้
ค่ะ
อืม
อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าเจ้านาย เกิดปีเถาะ
ครับ
อืม
แล้วเจ้านายด่าคนหนึ่งอยู่แล้วเราเนี่ยเป็นปีจอแล้วเรา
อา
อืม
ไปร่วมด้วยก็ได้คือบางทีมันไม่จำเป็นที่จะต้องปฏิสัมพันธ์กันแบบใกล้ๆก็ได้
อ
ครับ
นะคะดังนั้นืผู้ที่เกิดปีจอทำบุญกันสักนิดหนึ่ง
ม
อาแก้เอา
ค่ะ
นะคะถ้าเจอกล่องบริจาคนะคะให้นะคะหยอดกล่องบริจาคติดต่อกัน12ครั้ง
ดีกว่า อื้อฮือ
หยอดบาทเดียวก็ได้
อืม
ครับ
ค่ะ
เจอขอทานให้เขาบาทหนึ่งก็ได้
อืม
อืม
ติดต่อกัน12ครั้งให้เสร็จภายในสิ้นเดือนมีนาคม
ให้เสร็จหมายถึงว่าตั้งแต่มกราคมเป็นต้นไปใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ตั้งแต่หลังวันที่28
28
อา
ถูก
โอเค
28มกราเป็นต้นไป
อา
นะคะ
อืม
จะแก้นี่คุณผู้ชมต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะว่าต้องเริ่มแก้หลังจาก 28 มกราคม 2560 ทุกปีนักษัตรเลย
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องค่ะใช่
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็จะเกิดสิ่งดีๆแต่บอกได้เลยบางท่านบอกโหชงเนี่ยมันจะเลวร้ายหรือเปล่าเราต้องบอกก่อน
อืม
อืม
มันมีทั้งชงดีชงไม่ดีแล้ว
ครับ
อืม
มันจะต้องอยู่ในเรื่องของเดือนเกิดเราด้วยวันเกิดเราด้วย
ครับ
ค่ะ
โอ้โฮ
อย่างตัวอาจารย์เกิดปีวอกถาม
ครับ
อืม
ว่าปีนี้ชงไหมอาจารย์มองว่าชงแต่ว่าไม่ชงโดนตัวอาจารย์ไปชงโดนคนหมายถึงสัตว์สิ่งของมากกว่า
อา
อ
ก็คือืว่าเราก็ต้องแก้กันไป
ม ค่ะ
อืม
นะคะแต่ว่าปีชงเนี่ยมันเป็นปีที่เหมือนกับว่าชีวิตเราอ่ะ มันเว้นวรรคมันพั
อา
อืม
กที่มันเหมือนกับว่ามันจะเคลียร์สิ่งที่ไม่ดีออกไป
ครับ
อืม
นะคะดังนั้นเนี่ยมันถือว่าเป็นปีที่เราปัดเป่า ดังนั้นอะไรจะเกิดขึ้นคุณผู้ชมคะสองสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถรอดได้คือ1สติ
อืม
อืม
ค่ะ
นะ2คือความดี
ครับ
อืม
ยึดมั่นสติยึดมั่นในความดีอย่าไปยึดมั่นในความกลัวบางคนพอพูดถึงปีชงฉันไม่อยากตื่นมาเลยว่ะ
โอ๊ยไม่อยากทำอะไร
เออๆ
ตรุษจีน
เลย
ไม่ได้
ๆกลายเป็นว่ากลัวไปเองโดยที่แบบว่าบางทีไอ้ชงเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ทำอะไรเราเลยเรา
กลัวพลาด เออ
ถูก
กลัวเองแล้วก็ไม่ทำอะไรอีกเลยเออชง
เราชงเสียเองเลยไง
ใช่
ตัวเองเสียงั้นเออ
นะคะ
อืม
มาถึงอีก7ปีที่เหลือเดี๋ยวไม่พูดถึงแล้วจะเสียใจ
อาๆอาเดี๋ยวจะน้อยใจกัน
อา
7 ปีที่เหลือนะคะบอกได้เลยว่าในปี 2560 หรือปีรากาเนี่ย
ครับ
จะส่งผลดีกับคุณนะคะเรามาจับนะคะ3ปีกันดีกว่าปีแรกคือปีฉลูปีขานและปีวอก
ครับ
อ
อืม
ในปี
า
2560 หรือปีละกาแน่นอนค่ะเด่นเรื่องงาน
เย่
งานมา โชคลาภที่เคยมาขาดขาดหายหายมาเต็ม
ครับ
อา
อืม
มีโอกาสได้อสังหาริมทรัพย์คอนโดบ้านที่ดินรถ
อ้
อืม
ใหม่
าวแน่นอนเลยเรานะคะ
นะคะ
อ
รถใหม่ที่ว่าเนี่ยบางคน
ืม
ฉลูๆ
บอกว่าอุ๊ยตายแล้วแล้วยังไงเราก็ต้องผ่อนผ่อนแต่คุณอาจจะได้แบบเหมือนมีคนมาดาวให้
อ๋
อ๋อ
หรือถ้าผ่อนปุ๊บคุณอาจจะเจอในช่วงแบบโปรดี
อ
ค่ะ
หรือว่ารถแบบออกรถมาแล้วรถเนี่ยสามารถที่จะช่วยคุณนั้นทำมาหากินได้
อืม อ๋
อ
นะดัง
ื
อ
นั้นนะคะผู้ที่เกิดปีฉลูปีขาลปีวอกเนี่ยนะคะหมั่นทำบุญตั้งแต่ตอนนี้พอหลัง28สิ่งดีๆจะเข้ามาต่อมานะคะผู้ที่เกิดปีมะโรงและปีมะแม่
ม
อืม
บอกได้เลยจะเด่นเรื่องการเงิน
อ
โอ้โฮอิจืฉา
ม
ใครที่อยากจะไปเรียนต่างประเทศไปทำงานต่างประเทศเดินทาง
ครับ
นะคะทุกอย่างจะกลับมาหาคุณดังนั้นปีมะโรงกับปีมะแม่ค่อนข้างดี
อืม
รวมถึงในเรื่องของสุขภาพที่ดีขึ้น
อื้อฮือ
นะคะอยากจะถามจังเลยใครเกิดปีมะโรงปีมะแม่ที่กำลังมีความรู้สึกปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวสักระยะ
อืม
ครับ
อืม
ปีหน้าดีนะ ปีหน้าดีจะเจอยาดีหมอดีนะคะก็คือถือว่าถูกกับโรคนั่นเอง
อืม
อืม
ครับ
และก็อีก2ปีที่เหลือนั่นคือปีมะเสงกับปีกุล
ปีหมูนี่เขาว่าปีนี้ดีมากปีหน้าปีหน้าปีหน้า
ปีหน้าแต่งงานสายฟ้าแลบเชื่อ
โอ้โฮ
แต่งงานสายฟ้าแลบมั่นสายฟ้าแลบ
อืม ครับ
อืม
นะคะแต่ว่าไม่ได้ท้องนะแต่ว่ามันหมายถึงว่าทุกอย่างเนี่ยมันทำให้เหมือนกับว่าเราได้มีข่าวดีนะคะ
ไม่ได้ท้องนะกำลังจะถาม <chuckles>
อืม
อา
ความรักเนี่ยจากที่แอบชอบกิ๊กกันมานะ1ปีไม่ตกลงสักทีเล่นตัวกัน
อืม
อืม
ไปเล่นตัวกันมาไม่แน่ต้นปีหลัง28มกราอุ๊ย
แต่งเลยแ
อ
มาชอบเลยแต่ง
ต่งเสียเลย
ื
เลยความรักดีนะคะแล้วใครที่มีแบบความเขาเรียกว่าผิดใจกับคนในครอบครัว
ม ค่ะ
อืม
อืม
นะพอเข้าปี 2560 เนี่ยจะเริ่มกระชับพื้นที่กันจะเริ่ม
อ
อา
เข้าใจกันมากืขึ้น
มทุกอย่างจะคลายลง
อืม
ใช่นะคะ
ค่ะ
เออ
แล้วก็นี่ก็คือนะคะทั้งหมดนะคะใน 12 ปีนะคะที่จะเกิดขึ้นในปี 2560 หรือปีระกา
อา
อืม
แล้วบอกเลยปีระกาหรือปีไก่รอบนี้ก็คือรอบปี 2560 ไม่ได้เป็นไก่โหดไม่ได้เป็นไก่จิกนะคะ
อืม
อืม
ที่แบบหุ้ยจิกให้ชีวิตเราย่อยยับไม่ใช่แต่เป็นไก่นะคะที่เขาเรียกว่าเป็นไก่ฟ้านะคะ
อืม
ที่นะคะเป็นไก่นกยูงที่จะนำพาสิ่งดีๆให้กับเราเพียงแต่ในช่วงที่นะคะไก่นั้นนะคะกำลังที่จะเจริญเติบโตเนี่ยในปี 2560 แน่นอนมันอาจจะต้องมีเรื่องบางเรื่องที่ไม่ถูกใจเราบ้าง
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น2อย่างเหมือนเดิมนะคะสติปัญญาและความดีช่วยคุณได้
อืม ค่ะ
อยากให้ทุกท่านอย่าไปตื่นตระหนกกับปีชง
อืม
อืม
แต่ระวังไว้และก็มีสติในการทำทุกอย่างผ่านไปได้แน่นอนค่ะ
อืมเตือนตัวเองไว้ทำอะไรจะได้รอบคอบนิดหนึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับอย่างงี้ถ้าผมถามผมถามส่วนตัวบ้างดีกว่า
ค่ะ
อืม
อย่างสมมุติว่าในปีที่ชงต่างๆนานาเนี่ย
จ้ะ
ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าจะมีเรื่องของวัตถุมงคลที่ควรจะนำมาไว้ใกล้ๆตัวแบบนี้มันช่วยเหลือได้ไหมครับ
จริงๆเนี่ยตามศาสตร์ของอาจารย์เนี่ยนะคะก็คือว่าอาจารย์เนี่ยศึกษาจากสินแสที่ฮ่องกง
ครับ
คือนะคะวัตถุมงคลเนี่ยถามว่าช่วยได้ไหมช่วยได้
ครับ
แต่ทั้งนี้วัตถุมงคลนั้น จะต้องนะคะเขาเรียกว่าอยู่กับเราเนี่ยเกิน3เดือนขึ้นไป
อื
อ
นั่นหืมาย
ม
ม
ถึงว่าถ้าสมมุติว่าคุณจะเช่าบูชาวัตถุมงคลอย่างเช่นบอกว่าปีหน้าชงเราจะต้องบูชาสมมุติว่าเป็นบูชาน้ำเต้ามา
อืม ครับ
ค่ะ
เราก็ต้องมาพกเนี่ย3เดือนก่อนที่จะตรุษจีน
อ
โอ้โฮก็
ถึง
ื
ต้อง
จะส่งพลัง
ม
ก่อนหน้านั้นไปแล้ว
จริงๆ
อ๋อ
ใช่ก็คือว่าถ้าสมมติจะเริ่มตอนนี้ก็ทันนะคะซึ่งบอกได้เลยว่าแต่ละที่เนี่ยก็จะมีวัตถุมงคลที่แตกต่างกัน
เออเออ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เราก็ต้องเลือกนะคะที่เราจะลองอ่านข้อมูลแล้วเราก็เลือกที่จะดึงมาใช่
อืม อืม
อื้อฮือนะฮะ
แต่จริงๆอ่ะถ้าสมมุติว่าตามเนี่ยที่อาจารย์ศึกษามาซินแสฮ่องกงส่วนใหญ่เขาจะเน้นการไหว้พระ
ครับ
ไหว้ชง
อืม
อืม
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของการปรับพลังในตัวเอง
ครับ
คือความดีเอาความดีไล่ความที่มันเป็นเสนียดจัญไรออกไปแล้วชีวิตดีขึ้นแน่นอนนะ
อืม ค่ะ อื
โอ้โฮนี่แหละครับ
จ๊ะ
ม
สุดท้ายแล้วความดีนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ยึดถือความดีทุกอย่างจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับเอาละครับวันนี้ต้องบอกว่าความรู้เต็มๆเลยสำหรับใครที่ตอนนี้ไม่สบายใจ
อืม ค่ะ ค่ะ
สามารถติดต่อเพิ่มเติมได้และการผ่านทางรายการของเรานะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์เจนทพยากรมากที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในด้นสยามของเรานะครับขอบคุณครับ
อืม ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับพักกันครู่เดียวครับคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันในด้นสยามต่อนะครับ
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ